ห้ารอบแล้วนะเนี่ยไม่ไหวว่ะ ปล่อยมันเอา ส้มตำอะไรมาให้เรากินวะเนี่ย
Love I need somebody love โอ้โหหมอเป็นไรครับนี่นี่นี่ มะม่วงดองซื้อมาฝากอร่อยมากเลยนะลองทานดูหมอ
จะกินได้ไหมเนี่ยท้องเสียอยู่เนี่ย
เป็นหมอท้องเสียได้ไง
ขอโทษนะครับหมอก็คน
โอ้โห
นะท้องเสียเป็นกันได้อยู่แล้วเป็นทุกคนน่ะ
โอ้โหอย่างนี้เสียหมอหมดเลยนี่ท้องเสียกินมะม่วงดองไม่ได้ก็ต้องกินอะไรครับหมอ
นี่ไงน้ำตาลเกลือแร่นี่ไงอืม
ซองอย่างนี้ที่บ้านก็มี
เออมันก็แน่อยู่แล้วว่ามันยาสามัญประจำบ้านที่ไหนมันก็ต้องมีแหละ
แล้วมันต้องกินยังไงครับหมอ
อืม ก็นี่เลยนี่เราก็ไปเอาน้ำเปล่ามาหนึ่งแก้วนะแล้วเสร็จแล้วก็เอาผงน้ำตาลเกลือแร่ฉีกซองคนๆใส่เข้าไปนี่ถ้าเกิดเราท้องเสียแล้วถ่ายเยอะเนี่ยนะมันจะเสียทั้งน้ำแล้วก็เกลือแร่ไปในทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็กินชดเชยเข้าไปได้อืม
อืม เออแล้วมันเหมือน ไอ้ขวดน้ำเกลือแร่ที่มันขายอยู่ตามปากซอยป่ะครับหมอ
มันไม่เหมือนกันหรอกนะแต่แต่ถ้าเกิดว่าแบบฉุกเฉินหาไม่ได้จริงๆอ่ะเราก็ไปซื้อน้ำสไปซ์มาก็ได้แล้วเอาหลอดกาแฟเนี่ยจิ้มเกลือหน่อยแล้วผสมเข้าไปก็พอจะใช้แทนกันได้นะ
อืมอย่างนี้นี่เองเออแล้วแล้วแล้วต้อง
อืม
มันต้องท้องเสียนานไหมหมอกว่าจะกินไอยานี้ได้อะ
ไม่ต้องรอนานหรอกคือถ้าเกิดมันถ่ายท้องเสียแล้วนะแล้วก็มันรู้สึกเพลียๆเนี่ยก็เอามากินได้แล้วนะเออ
เออแล้วแล้ว
นี่หมอจะกินยานะเนี่ยท้องก็เสียอารมณ์ก็ชักจะเริ่มเสียแล้วถ้ามีอะไรจะทำก็รีบๆไปทำเลยปะ
ไอ้ที่ไม่ไปเนี่ยคือมะม่วงดองอะหมอมันเริ่ม <laughs> ทำพิษแล้วอะครับคือ ท้องเสียเหมือนกันยานี่ขอแล้วกันนะครับหมอรักษาได้ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำมันยาหมอโอ้
สุดยอดเลยหมอชนแก้วนิดนึงอืม
คนคนเรา อืม